เปิดประวัติสุทธิพงษ์ จุลเจริญ นั่งปลัดกระทรวงมหาดไทยหลังครม.ประยุทธ์เห็นชอบเมื่อปี 64 ถึงว่านิสัยคล้ายกันเชียว ร่ำรวยจากการรับราชการไม่เห็นมีประวัติทำธุรกิจจนร่ำรวยก็แน่ละเป็นราชการมาทั้งชีวิตไม่พบประวัติผลงานใช้ความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์บริหารองค์กรใดเป็นงานหลักแต่ถ้าเป็นงานรองก็ไม่แน่ใจแต่ล่าสุดดันอยากสอนงานเศรษฐศาสตร์ให้ข้าราชการด้วยถ้อยคำย้อนยุคพ่อขุนด้านภรรยาร่ำรวยจากธุรกิจโซล่าฟาร์มสังคมเริ่มถามเก่งจริงหรือใครเอื้ออะไรมาให้หรือไม่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้เห็นชอบแต่งตั้งสุทธิพงษ์ จุลเจริญดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่เมื่อ 3 สิงหาคมปี 64 ที่ผ่านมาโน่นที่ทำเนียบรัฐบาลผู้สื่อข่าวรายงานในครั้งนั้นว่าในที่ประชุมครม.ผ่านระบบ video conference ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เห็นชอบตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอบัญชีแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงประจำปีโดยแต่งตั้งให้สุทธิพงษ์ จุลเจริญอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนที่มีความอาวุโสสูงสุดเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่แทนนายฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงคนก่อนหน้านี้ที่เกษียณอายุราชการไปแล้วเมื่อเดือนตุลาคมนั้นสำหรับประวัติของสุทธิพงษ์ที่เข้ามาดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงมหาดไทยเกิดเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ปี 2507 ที่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดสมรสกับนางวันดีกุญชรยาคงจุลเจริญประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์วุฒิการศึกษามัธยมปลายโรงเรียนตราศาสตราการคุณปริญญาตรีรัฐศาสตร์บัณฑิตการปกครองจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปริญญาโทรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตการปกครองจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปริญญาเอกปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาภาวะผู้นำเชิงยุทธศาสตร์ความเป็นเลิศมหาวิทยาลัยสวนดุสิตปริญญาเอกรัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาการปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาปริญญาเอกรัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาการปกครองมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยการอบรมหลักสูตรปลัดอำเภอรุ่น 52 หลักสูตรนอรุ่น 48 หลักสูตรนบสรุ่น 67 หลักสูตรวปอรุ่น 55 หลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานรุ่นที่ 1/62 การอบรมหลักสูตรฝึกทบทวนจิตอาสา 904 อัปเกรดรุ่นที่ 1/63 ส่วนการดำรงตำแหน่งราชการปี 2553 ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก 2555 ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย 2556 ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว 2557 ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท 2558 รองปลัดกระทรวงมหาดไทย 2560 อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครอง 1 ตุลาคม 2562 อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนโดยสำนักงานปปช.ได้เปิดเผยรายการบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของนายสุทธิพงษ์จุลเจริญและคู่สมรสดร.วันดีกุญชรชายาคงจุลเจริญประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์และประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท SPGC จำกัดทำธุรกิจโซล่าฟาร์มทั้งในและต่างประเทศมูลค่าโครงการนับหมื่นล้านโดยแจ้งว่ามีทรัพย์สิน 10,000 กว่าล้านบาทไม่มีหนี้สินโดยเป็นทรัพย์ของนายสุทธิพงษ์จำนวนกว่า 15 ล้านบาทของคู่สมรสจำนวน 10,000 กว่าล้านบาททรัพย์สินส่วนใหญ่เป็นเงินลงทุนของสุทธิพงษ์2 ล้านบาทของคู่สมรสกว่า 9,000 ล้านบาทที่ดินนายสุทธิพงษ์13 กว่าล้านบาทคู่สมรส 43 กว่าล้านบาททั้งคู่แจ้งการครอบครองโฉนดที่ดิน 20 รายการที่ตำบลสันทรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย 2 ไร่ 1 งานมูลค่า 7.9 ล้านที่ตำบลสแกกรังอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี 3 งาน 79 ตารางวามูลค่า 10 ล้านส่วนโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างยังได้แจ้งว่ามีสิ่งปลูกสร้างทั้งในและต่างประเทศสำหรับรายการทรัพย์สินอื่นมูลค่ามากที่สุดได้แก่แหวนเพชร 11 วงมูลค่า 43 กว่าล้านบาทและพระเครื่อง 263 องค์มูลค่า 32 ล้านบาทต่างหูเพชร 5 คู่มูลค่ากว่า 19 ล้านบาทแหวนพลอยล้อมเพชร 40 วงมูลค่า 15 กว่าล้านบาทและนี่คือคลิปเหตุการณ์ที่ทำให้คนในสังคมอยากรู้จักกับปลัดสุทธิพงษ์จุลเจริญมากยิ่งขึ้นกับการยิ้มร่าหลังได้ยินว่าข้าราชการในกระทรวงตัวเองจบมหาวิทยาลัยสยามหลังจากนั้นก็ได้ออกมาโพสต์อธิบายว่าตัวเองนั้นพูดจาแบบนี้อยู่แล้วใครๆก็รู้ก็เห็นขอบคุณที่ครอบครัวและสังคมได้เตือนมาแต่กับประชาชนตนเองใจดีเมื่อลูกน้องเสนองานซ้ำๆก็อยากจะขับเคลื่อนให้งานมันเดินหน้าเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนทั้งที่แบบนี้คือปัญหาเชิงโครงสร้างข้าราชการส่วนภูมิภาคทำงานกันจนแบบมีคำถามว่าจะเข้าใจหัวอกประชาชนในพื้นที่จริงหรือไม่ถึงได้มีนโยบายใหม่ๆออกมาจี้ให้เลิกเสียเถอะข้าราชการส่วนภูมิภาค
การในการปลูกจนกระทั่งกระบวนการเก็บเกี่ยวและการนำส่งครับท่านครับ
อุปสงค์เท่ากับอุปทานนี่ภาษาเศรษฐศาสตร์นี่เขาคืออะไรรู้ป่ะ เขามีศัพท์ว่าไงนะ
Demand Supply ครับท่านครับ
<laughs> เดี๋ยวเอ้ย มึงจบอะไรมาวะ
รัฐศาสตร์จุฬาครับ
เหรอทำไม เฮ้ยทำไมมึงโง่งั้นวะ คุณรุ่นอะไรอ่ะ คุณรุ่นอะไร
รัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับท่านครับ
โง่เป็นควายเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ฮะ เข้าปีอะไรอ่ะ
ปริญญาโทครับท่านครับปี
อ๋อ
ครับผม
กูว่าแล้ว เพราะว่าคนที่เรียนรัฐศาสตร์จุฬาเขาเรียนเศรษฐศาสตร์สองตัว นะ อุปสงค์เท่ากับอุปทานเนี่ยเขาเรียกว่าตลาดสมบูรณ์ นะ คุณเอาความต้องการของราชทัณฑ์นะแล้วคุณมาบอกว่า เท่ากับ ไอ้ supply ของภาคเกษตรเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ถ้าใช่คุณจะต้องพาสินค้าเกษตรออกนอกทำไมเรา ก็คุณมีตลาดสมบูรณ์แล้วคุณไม่ต้องช่วยอะไรแล้ว นะ เราจบปริญญาตรีที่ไหน
มหาลัยสยามครับท่านครับ
โอ้กูว่าแล้ว แล้วคุณไปเรียนรัฐศาสตร์จุฬาปริญญาโทภาคผู้บริหารหรือภาคปกติเนี่ย
เป็นIR 3ครับโครงการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ
นะ แปลว่าอะไรวะ
หลักสูตร หลังเลิกเรียนนะครับท่านครับ
<laughs> เฮ้ย ขจร คุณไปคุยกับคณบดีให้ดีนะมึง <laughs> โอ้ มหาลัยเดี๋ยวนี้ชอบหาตั้ง เปิดหลักสูตรอะไรไม่รู้มั่วไปหมด คำถามคือคุณภาพ มาตอบเป็นโจ๊ก หมดหรือยังรัฐวิสาหกิจ